ต้องการมันสิ ต้องการมันสิ นึกถึงตอนเด็กๆสิ แม่จ๋าอาทิตย์เนี้ยหนูอยากได้ของขวัญค่ะแม่จ๋าอาทิตย์นี้หนูอยากได้อ่าอยากได้ตุ๊กตาค่ะแม่จ๋าอาทิตย์นี้หนูอยากได้รถค่ะหนูอยากปั่นจักรยานเหมือนกับคนอื่นเขา อ่ะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อลูก อาทิตย์เนี้ยแม่อาจจะไม่ได้พาไป แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังแต่เรารู้ว่ามันได้ เห็นไหมคะ อาทิตย์ถัดไป แม่มีตังค์แม่ค้าขายได้ แม่อาจจะไปเข้าไปในเมืองแล้วโดยที่ไม่ได้ให้เราไปแล้วมาเซอร์ไพรส์เรา แบบนี้ก็มี ใช่ธรรมชาติให้ทุกอย่างกับชีวิตครับครู ถ้าเราเข้าใจ พลังงานนี้ครูบอกได้เลยว่า คนที่วิ่งไล่ล่าคนที่ทุกข์คนที่เหนื่อย คนที่เสียเงินออกไป จากที่เรามีอยู่ จากที่เรามีอยู่ ที่เราไล่ล่า เงินก็เลยหายไปจากตัวเราแล้วเราก็กลับไปว่า โลกออนไลน์ไม่จริงหรอกมีไม่ไม่มีอยู่จริงว่าความร่ำรวยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเราใช้กฎมันไม่เป็นไง เพราะเราใช้กฎมันไม่เป็น กฎคือขอเชื่อรับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอแล้วเราก็แค่เชื่อก็ปล่อยพลังงานเหมือนเราอยู่ในคลื่นของการเป็นเด็กน้อยอะ แล้วเดี๋ยวมันก็ได้รับเอง เพราะอะไรรู้ไหมกว่ามันจะได้รับคือคลื่นจากตัวเราต้องเสถียร กับคลื่นของโลกภายนอกให้เขาก่อตัวเป็นวัตถุเราก็จะลุ้นตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยมันรถถ้ารถมาใหม่นะฉันจะไปอวดเพื่อนเห็นไหม นี่คือสิ่งที่มันเป็นคุณค่าที่ทำให้เรารู้ว่าเวลาอะไรที่เข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราได้มันมามันจะไปเปลี่ยนอะไรให้เรามันสิ่งแรกเลยมันเปลี่ยนความสุขข้างในของเรา ก่อนที่เราได้รับรถจริงก่อนที่เราได้มันมาในมือแต่เราได้จากความรู้สึกแล้วว่าเนี่ยถ้าฉันได้รถมานะฉันจะเอาไปขับให้คนนี้ดูถ้าฉันได้รถคันนี้มานะฉันจะเอาไปให้คนนี้นั่งซ้อนท้ายฉัน จากความรู้สึกก่อน เนี่ยปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนชีวิตครูก็ได้มาจากตรงนี้นะแรกๆอ่ะครูทำไม่เป็นหรอกกฎแรงดึงดูดว่ามันเข้าไม่ถึงพลังงานลึกของ ความรู้สึกเราอ่ะมันเข้าไม่ถึงแรกๆเลยที่ทำทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกซ้ำๆ